จะกินหรือเปล่าพ่อครับ
ใจเย็นๆพ่ออย่าให้นะ
พ่อครับ
เออเก่งค่ะ เก่งค่ะ
เราจะตัดสินใจพูดได้
เดี๋ยวพ่อต้องรอคำต่อไปนะพ่อ
เบลเอาด้วยไหมลูกเดินมาหาพ่อ
ไปเบลเดินไปหาพ่อไปไป ของเบลไปด้วยลูก
เอาด้วยไหม
เออของเบลไม่ต้องพูดลูกอืม อ่ะ พ่ออย่าเพิ่งให้เอาของแบมอีกอ่ะ ช้าๆพ่อ คิดเองไม่ได้อ่ะ
พ่อครับ
อู้ยให้ชัดกว่านั้นก่อนพ่อทีหลังอ่ะ ให้พูดได้ชัดกว่านั้น พูดได้ชัดนะทีนี้นะ เด็กอายุครบหนึ่งปีแล้วพูดได้ชัดนะคะ ช้าๆชัดๆนะไปที่พ่อแล้วพูดชัดๆ
เอาอีกไหม พ่อครับเอาโอเค
อู้ชัดแล้วเหรอพ่อต้องชัดกว่านั้นอีกนะ ชัดกว่านั้นอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปต้องดังกว่านี้นะ
อืม
นะ ดังกว่านี้นะขอดังกว่านี้อีกนะเพราะไม่ได้ยิน โอเคไหม
อย่าเพิ่งให้พ่อให้มันดังๆก่อน ช้าชัด
ชัดๆอ้าว
ๆไม่เอาพ่อให้พูดสองคำ
ดังดัง ดังดัง โอ้ยตายพลาดจะพลาดโต๊ะพลาดโต๊ะเอาใหม่พ่อครับโอเค
อ่ะ
แม่ก็หูตึง
อุ้ยพวกคอยพลอยกิน <laughs> ไม่ต้องพูด
ไม่ได้พลอย เขาไม่ได้พลอยใครเขาก็เป็นลูกรักของพ่อเหมือนกัน
โอ้พ่อ สีสีสีเบลสวยมากเลยสีขนเบล
เขาก็เป็นลูกรักของพ่อเหมือนกัน
อุ้ยพ่อไปแล้วพ่อครับดังๆพ่ออย่าให้ทันที พูดได้ดังไม่เอาพูดเท่านั้นอ่ะพูดได้ดังหน่อยเร็ว ดังๆนะ ดังๆเร็วเด็กครบอายุหนึ่งปีแล้วพูดได้ดัง ทำอะไรอยู่อ่ะ
ที่ฮะเหตุการณ์นี้อธิบายอีกทีเรื่องง่ายๆแต่ความชั่วร้ายครอบงำติดพนันออนไลน์เอาข้าวของแฟนไปขายใครจะรับได้
โอ้ยไม่มีหรอกผู้หญิงเจอแบบนี้ไม่อยู่
พอรับไม่ได้ฉันขอเลิกได้เลิก ได้แต่ไปได้แค่วิญญาณร่างกายตายที่นี่เอาปืนยิงแฟนตาย
พ่อให้ดังให้ดังกว่านั้นพ่อ
ดังกว่านี้อีก แรงกว่านี้อีก ดังกว่านี้ดังกว่านี้
พ่อครับ
ไม่
สนั่นหวั่นไหว
พ่อครับแรงกว่านี้
แต่จริงๆเนี่ย
ดัง ดังอีก
ยิงอีกหลายนัด
ดังอีก
ว่ามันใช้อาวุธปืนซัด
ดังอีกพ่อครับ
พอคุณเรียมตกใจ
โอ้โหเก่งมากครับ
เอา
ไปด้วย
ที่พ่อเองบ้างไป ไปเดินไปที่พ่อเองบ้าง ช้าช้า
พ่อครับโอเค เขารู้
พูดได้ชัดๆพูดได้ชัดๆพ่อให้ดังกว่านั้น
เขารู้มาเขารู้กติกา
อืมพูดได้ชัดถ้าไม่ดังมันยังไม่ให้
พี่กิ๊งสวัสดีพี่บอลนะครับมีเหตุการณ์หลอนๆกลางดึกคืนที่ผ่านมารายการเพิ่งต้นไปแล้ว เหตุการณ์นี้ที่เก่าเวลาเดิมนะฮะที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือ
ดังๆพูดดังๆไม่เอา
ดังอีก
ให้ดังกว่านั้นพ่ออย่า
ดังอีก ดังกว่านี้อ๋อดังขึ้นแล้วโอเค คนเราไม่ไม่
ที่พ่อเองบ้างไป ไปเดินไปที่พ่อเองบ้าง ช้าช้า
พ่อครับโอเค เขารู้
พูดได้ชัดๆพูดได้ชัดๆพ่อให้ดังกว่านั้น
เขารู้มาเขารู้กติกา
อืมพูดได้ชัดถ้าไม่ดังมันยังไม่ให้
พี่กิ๊งสวัสดีพี่บอลนะครับมีเหตุการณ์หลอนๆกลางดึกคืนที่ผ่านมารายการเพิ่งต้นไปแล้ว เหตุการณ์นี้ที่เก่าเวลาเดิมนะฮะที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือ
ดังๆพูดดังๆไม่เอา
ดังอีก
ให้ดังกว่านั้นพ่ออย่า
ดังอีก ดังกว่านี้อ๋อดังขึ้นแล้วโอเค คนเราไม่ไม่ จะกินหรือเปล่าพ่อครับ
ใจเย็นๆพ่ออย่าให้นะ
พ่อครับ
เออเก่งค่ะ เก่งค่ะ
เราจะตัดสินใจพูดได้
เดี๋ยวพ่อต้องรอคำต่อไปนะพ่อ
เบลเอาด้วยไหมลูกเดินมาหาพ่อ
ไปเบลเดินไปหาพ่อไปไป ของเบลไปด้วยลูก
เอาด้วยไหม
เออของเบลไม่ต้องพูดลูกอืม อ่ะ พ่ออย่าเพิ่งให้เอาของแบมอีกอ่ะ ช้าๆพ่อ คิดเองไม่ได้อ่ะ
พ่อครับ
โอ้ยให้ชัดกว่านั้นก่อนพ่อทีหลังอ่ะ ให้พูดได้ชัดกว่านั้น พูดได้ชัดนะทีนี้นะ เด็กอายุครบหนึ่งปีแล้วพูดได้ชัดนะคะ ช้าๆชัดๆนะ ไปที่พ่อแล้วพูดชัดๆ
เอาอีกไหม พ่อครับเอาโอเค
อู้ชัดแล้วเหรอพ่อต้องชัดกว่านั้นอีกนะ ชัดกว่านั้นอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปต้องดังกว่านี้นะ
อืม
นะ ดังกว่านี้นะ ขอดังกว่านี้อีกนะ เพราะไม่ได้ยิน โอเคไหม
อย่าเพิ่งให้พ่อให้มันดังๆก่อน ช้าชัด
ชัดๆอ้าว
จากเหตุการณ์ถนนพระรามสองดังนั้นหากเช้านี้ใครจะลงเส้นทางภาคใต้ สมุทรสาครสมุทร ทั้งหลาย
ๆไม่เอาพ่อให้พูดสองคำ
ดังดัง ดังดัง โอ้ยตายพลาดจะพลาดโต๊ะพลาดโต๊ะเอาใหม่ พ่อครับ โอเค
อ่ะ
แม่ก็หูตึง
อุ้ยพวกคอยพลอยกิน <laughs> ไม่ต้องพูด
ไม่ได้พลอย เขาไม่ได้พลอยใคร เขาก็เป็นลูกรักของพ่อเหมือนกัน
โอ้พ่อ สีสีสีเบลสวยมากเลย สีขนเบล
เขาก็เป็นลูกรักของพ่อเหมือนกัน
อุ้ยพ่อไปแล้วพ่อครับ ดังๆพ่ออย่าให้ทันที พูดได้ดังไม่เอาพูดเท่านั้นอ่ะ พูดได้ดังหน่อย เร็ว ดังๆนะ ดังๆเร็วเด็กครบอายุหนึ่งปีแล้วพูดได้ดัง
จากนั้นตัวแขนขา
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ที่ฮะเหตุการณ์นี้อธิบายอีกทีเรื่องง่ายๆ แต่ความชั่วร้ายครอบงำติดพนันออนไลน์ เอาข้าวของแฟนไปขายใครจะรับได้
โอ้ยไม่มีหรอกผู้หญิงเจอแบบ
พอรับไม่ได้งั้นฉันขอเลิกได้ เลิกได้แต่ไปได้แค่วิญญาณร่างกายตายที่นี่เอาปืนยิงแฟนตาย
พ่อให้ดังให้ดังกว่านั้นพ่อ
ดังกว่านี้อีก แรงกว่านี้อีก ดังกว่านี้ ดังกว่านี้
พ่อครับ
ไม่ พ่อครับแรงกว่านี้ ดัง ดังอีก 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 พ่อครับ
โอ
เอ้า
เก่งมากครับ ปึ้งขึ้นมือ ตุ๊บ ย่าจ๋า ดูเอฟดูกล้องเลย ดูกล้องย่าจ๋า ย่าจ๋าขึ้นไหม มันไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมือก่อนขึ้นจึ๊บ ย่าจ๋า ดังก่อน ดัง ย่าจ๋า ย่า ย่า ดัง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 ก่อนย่า ย่า ย่า ย่าก่อน ย่าจ๋า ย่าจ๋า เอาใหม่เอาใหม่อ่ะย่า จะไปอยู่แบบไหนเอาตุงตุงย่าจ๋า โอ้เก่งค่ะเอาคำหนึ่งจุ๊บ <laughs> เก่งตังเลย เก่งตังเลย เดี๋ยวพูดอีกนะ พูดอีกได้ไหม ย่าจ๋า อีกคำดิอีกคำหนึ่งเดี๋ยวพูดอีกนะ กินก่อนกินให้เสร็จก่อน กินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวพูดอีกนะ อืมเก่งค่ะ จุ๊บ ย่าจ๋าจุ๊บ ย่าจ๋า โอ้ยเก่งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีกคำหนึ่งนะจุง จุง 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 <laughs> จุง เดี๋ยวย่าจ๋าอีกนะ กินให้เสร็จก่อนนะ ตุงตุงนอนแล้วเหรอ เอาอีกไหม ย่า ย่าก่อน ย่าย่าก่อน จุง ย่าจ๋า ดังดังย่าจ๋า ดังดัง ย่าจ๋า ย่า ย่าก่อนย่าจ๋า โอ้เก่งค่ะ พ่อครับ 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 โอ้เก่งครับ พ่อครับ ได้อีก พ่อ ครับ พ่อครับครับ คอเบาๆครับ ดังอีก ครับ ครับ เรียกอีก ครับ ดังๆ พ่อครับ ดังๆครับ เร็ว ครับ ครับ ดังๆ ครับ ครับพ่อครับตอบลูกด้วย พ่อครับเร็ว ไปพ่อครับตอบมาให้พ่อครับ พ่อครับตอบเร็ว พ่อครับตอบด้วย
ครับ
เรียกน้องอีก
ครับ
ดังๆพ่อครับไม่ได้ยิน
ครับผม
นี่นั่งอีกนั่งอีกพ่อครับ
ครับผม ธุระอะไรครับ แบมธุระอะไรครับ
พ่อระวังมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์
เรียกพ่อทำไมครับ เรียกพ่อทำไมครับ
ตอบพ่อเลย
ทำไมครับ
พ่อครับมาเร็ว
ทำไมหรือครับ
พ่อครับ ตุ้ง ตุ้ง พ่อครับเลย พ่อครับ พ่อครับเลย พ่อครับ พ่อครับยัง
ครับผม ครับ
เก่งค่ะ
หิวไหมครับ
เดี๋ยวตอบพ่อก่อน
หิวไหมครับ หิวหรือเปล่าครับ แบมหิวไหมครับ แบมหิวไหมครับ
ตอบพ่อเลยตอบพ่อ
หิวไหมครับ
หิวครับบอกเลย
หิวไหมครับ ฟังนะฟัง
หิวครับ หิวครับ
หิวหรือเปล่าครับ หิวไหมครับ
ตอบเลย
แบมหิวไหมครับ แบมหิวไหม หิวไหม หิวหรือเปล่า